สวัสดีครับ ทำโจทย์ต่อเลยใน อี พี นี้นะครับ ลองหยุดคลิปนี้นะครับ ไว้สัก สิบ วิแล้วตัวเองลองทำดูนะครับ ข้อนี้เป็นโจทย์วัด grammar เช่นเดิม ทวนนะครับว่าใช่โจทย์วัด grammar ไหม สังเกตได้จากใช้คำลักษณะเดียวกันแต่คำลงท้ายไม่เหมือนกัน อันนี้ลงท้าย ity เป็นคำนาม ism ก็เป็นคำนาม ic เป็น adjective นะครับ และ ic แล้วมาใส่ ly เนี่ยเป็น adverb คราวนี้ต้องมาดูแล้วว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการวัดอะไรนะครับ ตัดออกเลยลักษณะนี้ถึงคำนามมันนะครับ on ถึง verb ing ของมันก็คือนี่ about ถึง verb ing อ๋อ about ต้องมาถึงนี่ครับ โทษทีปึ๊บหมดเลยแสดงว่าข้อนี้เอาวัดในเรื่อง adjective หรือไม่ก็ adverb โจทย์ข้อนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องคำกริยาครับผม อันดับแรกเรามาดูก่อนคำกริยามี สอง ลักษณะใหญ่ๆนะครับ ถ้าแยกแบบคร่าวๆคำกริยาแบบแรกเขาเรียกว่า action verb ครับ action verb เนี่ยจะบอกว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เดิน วิ่ง ดื่ม ว่ายน้ำ หรือเขียนนะครับ เยอะแยะมากมายไปหมด กริยาลักษณะที่ สอง เรียกว่า linking verb ครับ คือกริยาประเภทเฉพาะนะครับ ประกอบไปด้วย verb to be นะครับ รวมไปถึง is am are was were been ใช่หมดเลยตระกูล verb to be จากนั้นก็คือ become seem sound look smell แล้วก็อื่นๆนะครับคร่าวๆก็มีแค่นี้ ต่างกันยังไง สอง ตัวนี้คือ action verb นะครับ เวลาใช้คำขยาย เราจะใช้ adverb ขยายครับผม adverb ก็หมายความว่ามันคือการเอา adjective บวก ly แต่ถ้าในโจทย์นะครับ ใช้คำกริยาประเภท linking verb เนี่ย เวลาใช้ตัวขยายจะต้องนำ adjective มาขยายนะครับ อันนี้เรามาดูซิว่ากริยาที่ชิดช่องว่างมากที่สุดคือ become เห็นไหมครับ ก็มาดูว่า become มันเป็น action verb หรือ linking verb เนี่ยฮะ become เป็น linking verb ใช่ไหมครับ และสิ่งที่ตามมาจะต้องตามมาด้วย adjective ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ตอบได้ทันทีเลยครับว่าตอบข้อ C โอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จบไปเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะหลุดพ้นจากโควิดนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ